ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปเชิญรับฟังรายการ Safe Zone พ้นภัยยาเสพติดค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการ Safe Zone พ้นภัยยาเสพติด โดยสมาคมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดชายแดนภาคใต้ ร่วมด้วยสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคเก้าค่ะ ดิฉันปฏิมวาเฮงค่ะ
ค่ะ และดิฉันนะคะ นุช นุริยนะตาเยะค่ะ
ค่ะ เราสองคนนะคะ รับหน้าที่นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆนะคะ มาฝากให้กับคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ ผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย สวทปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ค่ะ
ก็จะมีหัวข้อนะคะ เกี่ยวกับพ่อแม่ควรทำอย่างไรเมื่อลูกติดยาเสพติดนั่นเองนะคะ น้องหมอ
ใช่ค่ะ ยาเสพติดนะคะนุชถือว่าอ่าเป็นปัญหาหลักปัญหาใหญ่ของประเทศชาติเลยนะคะซึ่งมันแก้ไขยากมาก
ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้รับความร่วมมือนะคะ จากพ่อแม่พี่น้องจากผู้นำในชุมชนนะคะ ถ้ารอเจ้าหน้าที่หรือเฉพาะเจ้าหน้าที่ของรัฐเองมาอ่าแก้ไขก็ยากที่จะที่จะแก้ปัญหานะคะ
ยาก
เพราะฉะนั้นค่ะ พวกเราทุกคนเลยนะคะ คุณผู้ฟังเราต้องช่วยกันนะคะ สอดส่องนะคะ ช่วยกันดูแลลูกหลานของเราค่ะเพื่อที่จะไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนั่นเองนะคะ
ค่ะ การช่วยเหลือเด็กที่หลงผิดนะคะ และต้องการที่จะเลิกใช้ยาเสพติดอย่างเด็ดขาดเนี่ย
ค่ะ
จะต้องนำเข้าฟื้นฟูนะคะ สมรรถภาพทางด้านจิตใจนะคะ เพื่อให้เด็กสามารถเรียนรู้ที่จะพัฒนาตนเองนะคะ
ค่ะ
จิตใจสร้างความมั่นคงเข้มแข็งนะคะ ให้กับจิตใจและสามารถแก้ปัญหาทางอารมณ์ได้อย่างเหมาะสมนั่นเองนะคะ
ค่ะ
การระงับสติอารมณ์นะคะ เวลาเหมือนเราโกรธอะไรมานะคะ
อืม
หรือเหนื่อยจากการทำงานมานะคะ แล้วลูกกลับมาจากโรงเรียนเห็นคุณพ่อคุณแม่เห็นแบบหน้าบึ้งอะไรแบบนี้ อยากจะเข้าใกล้ไหมน้องหมอ
ใช่ ไม่ค่ะ
ไม่นะคะ
อยากจะหนีไปไกลๆเลยเนาะ <chuckles>
อยากจะหนีไปไกลๆแล้วยิ่งถ้าสมมติว่าลูกกลับมาจากโรงเรียนแล้วเครียดนะคะ มีปัญหากับที่โรงเรียนมีปัญหากับเพื่อนอยากจะกลับมาบอกคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่มาทำอารมณ์เสียใส่แบบนี้
อืม
เด็กก็จะยิ่งตีตัวออกห่างนะคะ
ใช
ฉะนั้นไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่จะไปเจออะไรมานะคะ
่ค่ะ
การระงับสติอารมณ์ตัวเองถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
แล้วเมื่อใดที่ลูกอยากจะปรึกษา ไม่ว่าแบบเหมือนเด็กบางคนมีนะว่าป๊าป๊าผมเริ่ม
อืม
ไปลองสูบบุหรี่มานะคะลูกแค่บอกว่าลองสูบบุหรี่
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เอาไม้ตีแล้วอะนะคะ
อืม
ทั้งๆที่คุณพ่อคุณแม่ก็มีสิทธิ์ที่จะพูดนะว่าหนูไปลองใช่ไหมลูก
ใช่
ถ้าลองแล้วรู้สึกยังไงหนูต้องเลิกนะ
ค่ะ
แค่ให้มันรับรู้พอว่ามันเป็นยังไงนะคะก็
ใช่
พูดด้วยเหตุผลนะคะพูดด้วยสตินะคะ
อืม
ใช้สติให้มากๆนะคะ บางครั้งการที่ลูกบอกเราอะ มันคือสิ่งที่ดีแล้วนะคะ น้องหมอใช่
ใช่ค่ะ คือเขาก็ไว้ใจแหละ คือเหมือนกับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเขารู้สึกว่าพ่อแม่เขาสามารถที่จะเป็นที่พึ่งหรือสามารถที่จะเป็นที่ปรึกษาให้เขาได้อะค่ะ
ค่ะ
ในทุกๆเรื่องที่เขาเจอมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีค่ะเขาก็จะกลับมาบอกกับคนที่บ้านเพราะว่าเขารู้สึกว่าคนที่บ้านสามารถที่จะเขาสามารถที่จะพึ่งพาคนที่บ้านได้และคนที่บ้านสามารถที่จะให้คำปรึกษาเขาได้ค่ะแต่ถ้าเราใช้อารมณ์ในการพูดคุยนะคะ
ใช่
ลูกอ่ะอาจจะบอกเราแค่ครั้งแรกพอครั้งที่สองครั้งที่สามที่เขาไปเจอปัญหาค่ะเขาก็อาจจะตีตัวออกห่างเหมือนที่กนุชบอกนะคุณผู้ฟังคือเขาอาจจะแบบไปคุยออกไปคุยกับคนนอกบ้านแล้วทีเนี้ยเวลาเขาเครียดใช่ไหมคะก็จะมีแบบเออเพื่อนเขาอาจจะชวนไปใช้ยาเพื่อที่จะ
ใช่ ค่ะ
ให้หายเครียดนะคะเขาก็อาจจะไปหลงผิดแล้วก็ไปลองใช้ยานั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สองนะคะยอมรับความจริงนะคะ
ค่ะ
ยอมรับสภาพว่าลูกติดยาเพื่อเตรียมตัวช่วยเหลือเด็กนั่นเองนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็อย่าเพิ่งเหมือนเวลามีคนมาบอกว่าลูกเราใช้ยาเสพติดหรือลูกเราใช้บุหรี่นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็อย่าพยายามไปว่าเขาเนาะ
ค่ะ
ก็คือให้รับฟังก่อนนะคะ แล้วก็กลับมาสังเกตพฤติกรรมลูกของเราว่ามีพฤติกรรมเหมือนคนข้างบ้านมาบอกหรือเปล่านะคะ ถ้ามีพฤติกรรมเช่นนั้นจริงๆนะคะ เราก็ควรที่จะเรียกเรียกลูกของเรามาพูดคุยนะคะ แล้วก็ถามถึงเหตุและผลว่าทำไมถึงลองสูบบุหรี่ ทำไมถึงเสพยาเสพติดนะคะ พูดด้วยความแบบให้ใจเย็นๆที่สุดนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องยากแต่ก็ต้องทำเนาะ เพื่อที่ว่าจะ
ใช่
ไม่อยากจะให้ลูกของเราเนี่ยเตลิดไปทางอื่นนะคะ น้องมอ
ค่ะ
เด็กสมัยนี้ยิ่งว่ายิ่งดุยิ่งด่าก็ยิ่ง
อืมยิ่งไป <chuckles> ค่ะ
ทำยิ่งไป ฉะนั้นเราก็ต้องยิ่งแบบระงับระงับสติอารมณ์ตัวเองให้ดี แล้วก็พูดคุยกับลูกให้ดีๆนะคะ
ค่ะ
ข้อต่อไปนะคะ
ก็ นั่นแหละก็มีอะไรก็เก็บไว้ในใจก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
<chuckles> ใช้ภาษาดอกไม้พูดกับลูกนะคะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะต่อไปค่ะอย่าแสดงความก้าวร้าวกับเด็กนะคะเพราะจะทำเอ่อเพราะจะทำให้เด็กเนี่ยปกปิดซ่อนเร้นมากขึ้นก็เหมือนกับข้อที่หนึ่งเมื่อกี้แหละที่เราบอกนะคะว่าอ่าก็คืออย่าเพิ่งแสดงอารมณ์ที่เหมือนกับที่ไม่ดีหรือว่าแบบสติอารมณ์ที่แบบวู่วามไปเหมือนกับไปด่าทออะไรแบบนี้ค่ะคืออย่าเพิ่งใช้อารมณ์ก้าวร้าวนะคะก็คือพยายามพูดคุยใช้เหตุผลคุยกันนั่นเองนะคะ
อืม ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ค่ะข้อต่อไปค่ะก็คือแสดงความรักความเห็นใจอย่างจริงใจค่ะเพื่อที่จะให้เด็กเนี่ยยอมเปิดใจและก็ยอมรับความช่วยเหลือจากเรานั่นเอง
ตอบ ใช่ ในบางช่วงของแต่ละวันนะคะ
ค่ะ
หรือในบางช่วงของการใช้ชีวิตนะคะ น้องมอ เราต้องอยู่กับลูกให้เหมือนอยู่กับเพื่อนนะคะ
ค่ะ
ให้อยู่กับเพื่อน บางคนบอกว่าไม่ได้สิ ลูกก็คือลูก พ่อก็คือพ่อ แม่ก็คือแม่นะคะ แต่บางครั้งลูกก็อยากจะมีมุมที่แบบว่า เอ้ย สามารถคุยอะไรอะไรหลายๆอย่างกับคุณแม่ได้ มี มีอะไรก็อยากจะปรึกษากับคุณพ่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกมหรือเรื่องเล่นเรื่องอะไรนะคะ ก็อยากจะมีโมเมนต์ที่สามารถคุยได้ทุกเรื่องนะคะ ในหนึ่งวันเราไม่ต้องมาทำตัวดุทุกวันก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
น้องมอ
ค่ะ
ทำยังไงก็ได้ให้ลูกอ่ะเวลามีปัญหาแล้วอยากจะกลับมาพูดคุยกับเรานะคะ
อืม
แล้วเวลาให้ความคิดเห็นอะไรกับลูกก็ต้องให้แบบ อ่อนโยนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แบบค่อยๆพูดนะคะ ให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย คุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยน่ารัก มีอะไรเราสามารถกลับมาปรึกษาได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ต่อไปค่ะ พ่อแม่ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ เช่น ชนิดของยาหรือว่าฤทธิ์ฤทธิ์ยาที่ลูกเสพนะคะระยะเวลาที่เสพ
ค่ะ
ปริมาณยาที่ใช้เสพนะคะ ทั้งนี้ก็อาจจะหาข้อมูลจากเพื่อนสนิทหรือว่าครูที่โรงเรียนหรือว่าห้องนอนแล้วก็กระเป๋าเสื้อผ้าเป็นต้นนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ถ้าเราอยากจะรู้ว่าชนิดยาที่ลูกเสพเราก็สามารถที่จะเข้าไปหาใน YouTube ไปหาข้อมูลใน Google ได้นะคะ ว่ายานี้มีฤทธิ์ อ่ามีฤทธิ์อย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะ หรือถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนนะคะ บังเอิญไปเจอนะคะ เป็นตัวยาหรือเป็นอะไรก็ได้ที่มันแตกต่างกันจาก อ่า หนังสือเรียนสมุดดินสออะไรแบบเนี้ยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราแบบใช้ Google ไม่เป็นหรือทำอะไรเกี่ยวกับโซเชียลไม่เป็นนะคะ ก็สามารถที่จะเอาตัวยาเนี้ยไปที่รพสตก็ได้ แล้วก็ แล้วก็ให้เขาดูว่า เอ้ย มันคือตัวยาประเภทไหน มันคืออะไรนะคะ มันคือยาอะไรนะคะ ทางพี่ๆเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้คำปรึกษากับเราเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นุชแล้วก็มอก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาก็กระชั้นชิดมากเลยนะคะ
ค่ะ อืม
น้องมอ
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางผอสวทปัตตานีค่ะ
ค่ะ
ที่เอื้อเฟื้อเวลาดีๆแบบนี้ค่ะ ที่ให้ทางรายการของเรานะคะนำข้อมูลสาระน่ารู้มาฝากให้กับคุณผู้ฟังได้รับทราบกันนะคะ และก็ขอขอบคุณค่ะ คุณผู้ฟังและก็คุณผู้ชมของเราทุกท่านเลยค่ะ ที่ติดตามและก็ให้กำลังใจกับรายการของเรามาโดยตลอดนะคะ แล้วก็พบเจอกับรายการของเรากันใหม่ค่ะ ในสัปดาห์หน้าวันเสาร์นะคะ จะพบเจอกับเจ้าหน้าที่ท่านใดค่ะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ในวันเสาร์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ กับรายการ Safe Zone พ้นภัยยาเสพติด
พ้นภัยยาเสพติดนั่นเองนะคะ
นะคะสำหรับวันนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ